สบายดีสบายดีทุกๆท่านอีกรอบเด้อเนาะมื้อนี้กะมาพ้อกับหวานใจเนาะเป็นรอบที่สองแล้วเนาะพี่น้องเนาะกะ มื้อนี้กะหวานใจกะมาให้แนวทางฮานอยเด้อไผที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ได้รับโชคลาภนำกันนะขอให้เฮงๆปังๆกับฮานอยมื้อนี้เด้อเนาะกะ ฝากกดไลค์กดติดตามเนาะกดแชร์ให้แบบว่าท่านที่แบบบ่มีแนวทางเนาะที่จะ อันนั้นเนาะที่จะเล่นเนาะก็ลองแชร์ให้เพิ่นเบิ่งบางเทื่อก็เพิ่นอาจจะมักเพิ่นก็ อาจจะไปพิจารณาได้เนาะบางท่านก็อาจจะ บ่ได้เล่นแต่ว่าเข้ามาให้กำลังใจหวานใจก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะก็เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆกับฮานอยมื้อนี้เด้อเนาะ มื้อเช้านี่ก็เอาลงรอบ อันเอาลงแนวทางหุ้นเนาะก็เอาลงบ่ทันรอบ VIP กับอันรอบปกติเนาะก็ ให้ทันน่าจะทันอยู่เนาะเพราะอันท่านนั้นหุ้นจีนอยู่เนาะมื้อเช้าเนาะก็ ใครที่ติดตามช่องแนวทางของน้องหวานใจก็ ขอแสดงความยินดีนำเด้อเนาะกับหุ้นมื้อเช้าเนาะ วันนี้เราก็สิมาปังกับแนวทางฮานอยกันต่อเด้อใครที่เข้ามาแล้วก็ ขอให้ได้ค่ากับข้าวกันเนาะรอบเย็นๆเด้อ มื้อนี้เป็นมื้อดีเนาะมื้อดีแบบว่ามีโอกาสดีก็อยากมาให้โชคให้ลาภเนาะก็ หวานใจก็ได้ห่างหายไปหลายมื้อเนาะหลายๆมื้อที่บ่ได้มาให้แนวทางมาให้โชคให้ลาภเนาะมื้อนี้ก็ มาให้โชคให้ลาภ ก็สิเป็นมื้อดีเนาะแล้วก็ขอให้ ตัวเลขที่น้องหวานใจได้เจาะมาให้พี่ให้น้องขอให้ เป็นโชคเป็นลาภกันเด้อเนาะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดติดตามเข้ามาให้กำลังใจ น้องหวานใจเด้อเนาะ เวลาที่เราเอาคลิปลงเนาะพี่น้องเนาะ แบบบ่มีไผเข้ามาเบิ่งนี่ก็เนาะก็รู้สึกแบบ น้อยใจคือกันเนาะแต่ว่า เราก็ บ่เป็นหยังเนาะเราก็สู้ๆเนาะเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะก็ ถ้ามีแบบว่า โอกาสแบบที่ว่าเราบ่ได้คาเวียกคาหยังเนาะก็อยากมาให้ทุกๆมื้อแล้วก็อยากมาให้แบบทุกๆรอบเนาะเพราะว่าสิเป็นหุ้นฮานอย ถ้าหวยลาวเนาะเป็นไปได้ก็อยากให้อยู่แต่ว่า คือน้องหวานใจเคยเว้ากับอาจารย์ มาเบิ่งฮานอยมื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้1กับ3เนาะกระเจาะให้ก็มี12 14 15 16แล้วก็17เด้อ12 14 15 16แล้วก็17เนาะ เจาะ3ก็มี31 32 35 37แล้วก็39เนาะมื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้1กับ3เด้อเนาะ ก็มี12 14 15 16แล้วก็17เนาะเจาะ3ก็มี31 32 35 37แล้วก็39เด้อแนวทางฮานอยมื้อนี้เด้อเนาะใครที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆ